ต่อนะคะในส่วนบทที่ 3 ต่อ เรื่องของแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงล่าสุดเกี่ยวกับแพลตฟอร์มทางคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ มีอยู่ 4 ประเด็นหลักๆ ด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการด้านซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มซอฟต์แวร์แบบร่วมสมัย อันได้แก่ 1. ซอฟต์แวร์ Open Source และระบบปฏิบัติการ Linux 2. ซอฟต์แวร์ที่ใช้งานบนเว็บ 3. Web Service และสถาปัตยกรรมเชิงบริการ 4. การเอาท์ซอร์สซอฟต์แวร์และบริการคลาวด์ มาดูตัวแรกนะคะ ซอฟต์แวร์ Open Source และระบบปฏิบัติการ Linux ซอฟต์แวร์ Open Source หรือซอฟต์แวร์ระบบเปิด เป็นซอฟต์แวร์ที่ผู้ใช้ทั่วไปสามารถนำมาใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ อีกทั้งยังอนุญาตให้นำไปแจกจ่ายเผยแพร่ใช้งาน รวมถึงการเปิดเผยชุดคำสั่ง Source Code เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้อื่นสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาต่อยอดได้ Open Source Software เกิดจากการทำงานร่วมมือกันระหว่างกลุ่มนักพัฒนาจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงภาคองค์กรที่มีความสนใจและสนับสนุนในเรื่องเดียวกันนี้ ด้วยการใช้ช่องทางผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในการสื่อสาร ประโยชน์ที่ได้จาก Open Source Software หลักๆ ก็คือช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ และช่วยลดปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ อย่างไรก็ตามด้วยคำนิยามของซอฟต์แวร์ Open Source นั้น จะไม่ยึดติดกับหรือขึ้นตรงต่อระบบปฏิบัติการ และเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ใดๆ อย่างไรก็ตาม ซอฟต์แวร์ Open Source ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่มักได้รับการพัฒนาอยู่บนพื้นฐานของระบบปฏิบัติการ Linux หรือ Unix ซอฟต์แวร์ Open Source ได้รับการพัฒนามายาวนานกว่า 30 ปีแล้ว นั่นแสดงให้เห็นว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพสูง และได้รับการยอมรับในเชิงพาณิชย์ โดยเครื่องมือซอฟต์แวร์ Open Source ที่ได้รับความนิยมประกอบด้วย ระบบปฏิบัติการ Linux Apache HTTP Web Server Firefox และ Apache Open Source และ Apache Open Office ในขณะเดียวกันค่าย Google ก็ได้พัฒนาระบบปฏิบัติการ Android เพื่อใช้บนอุปกรณ์มือถือ และเว็บเบราว์เซอร์ Chrome ระบบปฏิบัติการ Linux จัดเป็นซอฟต์แวร์ Open Source ที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย อีกทั้งยังเป็นระบบปฏิบัติการที่มีความเกี่ยวข้องกับ Unix อย่างแน่นแฟ้น เราสามารถเห็นระบบปฏิบัติการ Linux ที่ถูกนำมาใช้กับระบบฝังตัวในอุปกรณ์มือถือ เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ทั้งนี้ Linux จะมีทั้งเวอร์ชันแบบใช้งานฟรีที่สามารถดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ต รวมไปถึง Linux Red Hat พร้อมชุดเครื่องมือสนับสนุนต่างๆ ที่ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัท Red Hat ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ Open Source โดยหลากหลายเวอร์ชันให้เลือกใช้งานตามความเหมาะสม ซึ่งถือเป็นอีกหนทางหนึ่งขององค์กรในการพิจารณาซอฟต์แวร์ Open Source ที่เสียค่าใช้จ่ายต่ำกว่า แม้ว่าระบบปฏิบัติการ Linux จะไม่ได้รับความนิยมบนเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่ทั่วไปก็ตาม แต่ระบบปฏิบัติการ Linux ก็ เป็นผู้นำกลุ่มในตลาดของคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ เมนเฟรม และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ Linux ก็ยังกลายเป็นระบบปฏิบัติการทางเลือกในตลาดคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง โดยกว่า 97% ของคอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลก ผู้ผลิตอย่าง IBM HP Intel และ Oracle ล้วนนำ Linux มาเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของระบบ ในขณะที่ Android ซึ่งมีรากฐานมาจาก Linux นั้น ก็เป็นระบบปฏิบัติการที่ได้รับความนิยมสูงสำหรับอุปกรณ์มือถือ การก่อกำเนิดของซอฟต์แวร์ Open Source โดยเฉพาะ Linux และโปรแกรมประยุกต์อื่น ๆ ที่สนับสนุนย่อมส่งผลกระทบต่อแพลตฟอร์มทางด้านซอฟต์แวร์ขององค์กรอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะช่วยลดค่าใช้จ่าย ความน่าเชื่อถือ ความยืดหยุ่น และการบูรณาการ เพราะว่า Linux สามารถทำงานได้บนทุกแพลตฟอร์ม ตั้งแต่เครื่องระดับเมนเฟรม เซิร์ฟเวอร์ ไปจนถึงระดับผู้ใช้ ต่อมาก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้งานบนเว็บ เช่น Java HTML แล้วก็ HTML5 Flash Java เป็นภาษาโปรแกรมเชิงวัตถุ ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัท Sun Microsystems ซึ่งเป็นผู้นำที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเขียนโปรแกรมบนแอปพลิเคชันทำงานอยู่บน World Wide Web และการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและเอ็กซ์ทราเน็ต ภาษา Java มีความเกี่ยว ดองกับภาษา C และ C++ อีกทั้งยังเขียนได้ง่ายและประมวลผลได้อย่างอิสระ โดยไม่ขึ้นต่อแพลตฟอร์มด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เราสามารถเขียนโปรแกรมภาษา Java ให้ประมวลผลแบบตอบสนองทันที หรือให้มีการโต้ตอบระหว่างกัน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้บนเครือข่ายที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานเว็บ ในปัจจุบันแพลตฟอร์มของ Java ถูกโยกย้ายเข้ามาใช้งานในโทรศัพท์มือถือมากขึ้น รวมไปถึงรถยนต์ เครื่องเล่นเพลง เครื่องเล่นเกม และระบบเคเบิลทีวีที่เพื่อบริการโต้ตอบเนื้อหาและบริการแบบ Pay Per View ในขณะเดียวกัน Java เป็นแพลตฟอร์มการพัฒนาที่นิยมมากที่สุดสำหรับอุปกรณ์มือถือที่รันอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สำหรับสภาพแวดล้อมของการประมวลผลหนึ่งๆ เรายังสามารถนำ Java ใช้งานได้ เช่น บริษัท Sun ได้สร้าง Java Virtual Machine เพื่อใช้เป็นตัวเชื่อมระหว่างแอปพลิเคชันของ Java กับระบบปฏิบัติการต่างๆ โดยโค้ดที่เขียนขึ้นจะถูกไปแปลงเพียงครั้งเดียว และสามารถนำไปใช้บนเครื่องใดๆก็ได้ ที่มีการติดตั้ง Java Virtual Machine นักพัฒนาสามารถสร้างโปรแกรมขนาดเล็กด้วยภาษา Java หรือเรียกว่า Applet เพื่อฝังตัวอยู่บนหน้าเว็บ แล้วให้ดาวน์โหลดไปรันอยู่บนเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งเว็บเบราว์เซอร์เป็นโปรแกรมทำให้เราสามารถเข้าถึงเว็บและทรัพยากรอื่นๆบนอินเทอร์เน็ต ตัวอย่างโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เช่น Internet Explorer Mozilla Firefox และ Google Chrome นอกจากนี้ในระดับองค์กร Java ยังถูกนำไปใช้กับระบบอีคอมเมิร์ซและธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ด้วยการสื่อสารกับระบบประมวลผลรายการประจำวัน TPS ขององค์กร ต่อมาก็คือภาษา HTML Hypertext Markup Language เป็นภาษาที่ใช้สร้างและจัดรูปแบบเอกสารบน World Wide Web มีรูปแบบการเขียนที่เรียกว่าแท็ก HTML จัดเป็นภาษาพื้นฐานที่สำคัญต่อการเขียนโปรแกรมบนเว็บ การ สั่งให้ภาษา HTML แสดงผลจะต้องเปิดผ่านโปรแกรมเบราว์เซอร์ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าปัจจุบันจะมีเครื่องมือในการสร้างเว็บอย่าง Dreamweaver หรือ FrontPage ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ในการสร้างเว็บเพจได้โดย แทบไม่ต้องเรียนรู้ภาษา HTML เลยก็ตาม แต่การเรียนรู้ภาษา HTML ก็ยังเป็นสิ่งจำเป็น โดยเฉพาะนักพัฒนาเว็บไซต์มืออาชีพ ล้วนแต่มีความรู้ภาษา HTML เป็นรากฐานเดิมแทบทั้งสิ้น HTML เวอร์ชันดั้งเดิมถูกออกแบบมาเพื่อสร้างและเชื่อมโยงเอกสารแบบ static ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้อความและภาพนิ่ง แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีเว็บถูกมาใช้เพื่อโต้ตอบในทางสังคมมากขึ้น แทบทุกเว็บล้วนนำเสนอองค์ประกอบรูปแบบของมัลติมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง เสียง และวิดีโอ ซึ่งการที่เบราว์เซอร์จะรันสิ่งเหล่านี้ได้จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมปลั๊กอินต่างๆ เพิ่มเติม เช่น Flash Silverlight และ Java เพื่อบูรณาการสื่อต่างๆ เหล่านี้ให้แสดงผลหน้าเว็บได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นวิวัฒนาการของ HTML ในยุคถัดมาก็คือ HTML5 ที่จะนำมาใช้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ กล่าวคือด้วยความสามารถของ HTML5 จะทำให้เบราว์เซอร์สามารถรันมัลติมีเดียต่างๆ เหล่านี้ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาโปรแกรมปลั๊กอินอื่นๆ อย่าง Flash อีกต่อไป โดยจะเรียกใช้ผ่านคุณสมบัติของ HTML โดยตรง HTML5 ช่วยให้การทำงานบนหน้าเว็บผ่านอุปกรณ์แสดงผลที่มีความแตกต่างให้มีความง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง PC ตั้งโต๊ะ โทรศัพท์มือถือก็ตาม และยังสนับสนุนการจัดเก็บข้อมูลแบบออฟไลน์ไว้ที่เครื่องของผู้ใช้ ในส่วนของเครื่องมือที่นิยมนำมาใช้เขียนโปรแกรมบนเว็บได้แก่ Ruby และก็ Python ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการสร้างเว็บแอปพลิเคชัน รวมถึงสร้างแอปพลิเคชันบนคลาวด์ ทั้งนี้เว็บไซต์ต่างๆ อย่าง Google Facebook และ Amazon Twitter ล้วนใช้ Python แล้วก็ Ruby เช่นเดียวกันกับ Java เราขอจบส่วนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ